สวัสดีครับ วันนี้พบกับดรเคนไรเดอร์อีกเช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่แจ้ซ้อนจังหวัดลำปางนะครับ มีที่ออนเซ็นด้วยนะครับสำหรับ ทุกท่านที่จะไปอาบน้ำไปนั่ง กินลมชมวิว รับซึมซับบรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ แล้วก็สามารถนำไข่ไปต้มได้นะครับ เขาเรียกว่าไข่น้ำแร่ หรือ ไข่ออนซอนแฮ่ไข่ออนเซ็นนะครับ มาดูกันเลยครับ ดรเคนจะพาไปเที่ยวครับ ว่าแล้วก็ไป
แบบห้องน้ำอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะก่อนเรา ไปนิวตัน
โอ้ ไข่น้ำแร่แจ้ซ้อนจะเป็นแบบนี้นะคะ
ตาเอามาให้อ่ะ
ไข่แดงจะแข็งพอดี ส่วนไข่ขาวก็จะเหลวๆหน่อยนึง เป็นไข่น้ำแร่ไข่ออนเซ็น เราแช่ไว้ สิบหก นาทีค่ะ
ไม่เกิน
กินกับ
เดียวอย่าไปซอง
ซอส
ไม่กิน
ไม่ระบุยี่ห้อ <laughs> โอเค กรึบ
อืม อย่าเอาไปติดโต๊ะแม่ไม่สกปรก
เค็มปี๋ ขอออกเสียงแล้วนะ
<laughs> ยั่วๆจ้า ไข่น้ำแร่ค่ะ ไข่ออนเซ็น